จากช่องอย่าหาว่าไม่ชวนนะคะ วันนี้เราพามาอยู่ที่ไหนนะอัมพวาใช่ปะ
ไม่รู้
คุณปิ้น คุณ
เดี๋ยวก่อน ไป ไหว้พระนะครับ ไปชมวัดนะครับแถวนี้
บ้านเราไม่มีนะเรือเนี่ย
ไม่มีนะฮะตอนนี้นะครับ สวยงามมากนะฮะเป็นคนพาเราไปนะฮะเดี๋ยวสักครู่เราจะพาไปรู้จักนะครับ
โอ้ดำเนิน เธอสวยเหลือ
ผู้ใหญ่ครับอันนี้ผู้ใหญ่จะหลงนะฮะเรียกเล่นๆนะฮะเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีนะครับที่
ไพโรจน์แซ่จันทร์ครับผู้ใหญ่ต้นเสือหลงหลักห้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพา ลงเรือนะครับ ไปไหว้พระที่วัดเจริญสุขารามนะครับลองคลองดำเนินสะดวกเดี๋ยวลองดูครับเรือมาแล้วครับ
เดี๋ยว
ลองเรือกันครับผม
นะฮะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะฮะ
ครับเรียนเชิญนะครั
มาเลยมาเลย
บ
ไปเลยครับวัดเจริญสุขารามนะครับตอนนี้สถานที่แรกนะฮะ
เราเคยรักกันสวรรค์
บรรยากาศนะครับริมน้ำนะฮะสวยงามมากนะครับ หาดูยากนะฮะสมัยนี้เติมน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนนะฮะ
ไม่ลืมไม่ลืม
ปั๊มริมน้ำนะฮะ
ท่องไปเรื่อยๆจะไปปิดท้ายที่หลวงพ่อโตวัดหลักสี่ วันนี้เราจะใหญ่โตอย่างเดียวเลยครับผม
ครับผมเอาคุณมารินอยู่แถวนี้ใช่ไหมฮะ
รอโกโบริมารับนะครับ
โกโบริอ๋อ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงวัดเจริญสุขารามนะครับ ที่สมุทรสงครามนะครับ ไปไหว้พระกันเลยนะครับ
ไม่ลืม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 
ไป รู้จักราชบุรีไหมไม่รู้จักราชบุรีรู้จักแต่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก นี่ตลาดน้ำดำเนินดังกว่าราชบุรี
ลืมดำเนิน
จริงๆ
พา
เพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวโรงพิมพ์เก่านะฮะที่เป็นโรงพิมพ์ดั้งเดิมนะที่ใช้งานได้
คลองดำเนินสะดวก แต่ละชิ้นงานนะครับ เราต้องเอาตัวหนังสือมาเรียงนะครับครับ เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวครับที่แนะนำให้มาเที่ยวชมกันนะครับ
ตัวหนังสืออันนี้มากคลาสสิกมากนะฮะ
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้คือต้องยอมรับนะครับว่าคลาสสิกมาก กระป๋องนมนะฮะ
กระป๋องใส่โบราณมาก
กระป๋องนมโบราณนะใส่ เครื่อง
มด
ไม่ทราบว่าทำงานยังไงนะฮะแต่น่าสนใจมาก
มันจะเหลือที่เดียวแล้ว
ขอบพระคุณมากนะครับ
ที่นคร
ที่สาธิตให้ดูนะครับ ไป เราไปต่อนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะวัดหลักสี่นะครับ วัดครับ มีให้พี่ด้วยเหรอ
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้ หากเธอไม่
แวะกินได้นะฮะ
เรากินกันในเรือ
ไม่ขึ้นบกด้วยฮะ
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
พวกเราครึ่งบกครึ่งน้ำนะ
ไม่ลงครับไม่ลงครับ
ไม่ลงอยู่
นี่นะฮะก๋วยจั๊บลุงโด่งนะฮะ ปักหมุดที่ดำเนินสะดวกนะครับ นี่กินริมคลองเลยฮะ10 ชามรวด
สวยน่ารักฉันจึงได้
โอเคไหม
เดี๋ยว
ได้
รอบหน้าพาไปร้านกับแก้ม
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น พักเธอสวยแจ่มดังจันทร์เพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มอง ไม่มองมองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง ต่อให้เทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังเป็นสองต่อให้ไซซีที่โลกยกย่องถ้าเจอกันสองต่อสองฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองเธอ มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น